ปกติละ อืมงั้นเดี๋ยวที่ผมเล่าเรื่องวัดถ้ำขุนแผนนะเดี๋ยวแฟนเพจผมย้อนกลับไปดูก็เห็นกันอ่ะสวัสดีครับพี่นิพนธ์สิงห์สง่า อ่า สวัสดีครับทุกๆท่านเข้ามาคนที่ขอเป็นเพื่อนผมใน Facebook ผมน่าจะเหลือพื้นที่ในการรับเพื่อนอีกประมาณสักร้อยท่าน อ่าแชร์ไม่ได้ใส่ดอกถูกอ่ะโอเคอ่ะงั้นน่าจะปกติแล้วครับปกติขึ้นมาในระดับหนึ่ง อ่าในระดับหนึ่งนะครับฉะนั้นนะฮะ วันที่ยี่สิบสาม นอกจากเราได้ไปทอดกฐินวัดถ้ำขุนแผนแล้วเราจะได้เห็นวิธีการหลอมเรียกหัวใจโลหะที่จะทำ นะครับปิดตาเมฆสิทธิ์ นะครับปิดตาเมฆสิทธิ์ทำยังไงให้ใช้ได้ เราไปดูกัน นะครับซึ่ง นะอย่างแรกก่อนเลยต้องมีการกั้น บาลัมพิธีเขียนยันทั้งสี่ด้านเขียนยันแม้กระทั่งพื้น นะครับในนะครับปลัมพิธีที่นะฮะ จะหลอม โลหะเก้าวันเก้าคืน อ่ะโอเคแสดงว่าปกติแล้วอ้าวใช่อย่างนั้นฝากกดเก้าเข้ามาฉลองกับการที่ Facebook เปิดกั้นการมองเห็นให้เราในระดับหนึ่งสวัสดีครับพี่มานัสอ่า นะครับ อืม นะฮะ อ่ะ ถ้าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไลฟ์ให้เร็วขึ้น อ่าใครที่ นะครับ ได้โควต้า ปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์ที่ผมจะทำที่วัดถ้ำขุนแผนแล้วบ้าง อ่า นะครับแหมมีเพื่อนๆซ้อมปิดกันเข้าท่านะครับ นี่นะใครที่ได้โควต้า นะจองพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์วัดถ้ำขุนแผน ไว้แล้วบ้าง นะครับ คุณจะได้ไปเห็น นะผมจะถ่ายทำตลอดทุกขั้นตอนในการทำเมฆสิทธิ์ว่าเมฆสิทธิ์เนี่ย ทำให้ใช้ได้เนี่ย มันยากขนาดไหนอ่ะปกติแล้วครับสามร้อยกว่าท่านแบบรวดเร็วก็ถือว่า Facebook นะฮะปิดบล็อกปกติแอดมินรีสัญญาณ Wi-Fi ด้วยหรอ
ไม่มีแต่มัน
อ่า นะครับอันนี้พี่ใช้ Wi-Fi ของตัวเครื่องนี้อยู่น่าจะน่าจะไม่เกี่ยวกับตัวนู้น อ่า นะครับ อืม ครับก็แสดงความดีใจที่ตอนนี้นะ Facebook เป็นปกติในระดับหนึ่ง อ่ะพี่ๆเพื่อนๆนะครับงั้นเดี๋ยววันนี้เราไป สบายสบายเบาๆ กับสปภ.สร้างเสริมประสบการณ์พระเครื่องกันขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่าถ้างั้นพรุ่งนี้ผมจะไลฟ์ให้เร็วขึ้น นะฮะ วันนี้ มีอะไรหลายอย่าง ได้ครับได้พระปิดตาอ่าปิดตาเนื้อผง อ่าซึ่งเดี๋ยวว่างๆผมจะเล่าเรื่องกับพระปิดตาให้ฟังนะครับใช่ นะครับ ว่าปิดตาเนื้อผงที่เก็บนะครับดอกไม้หน้าพระพุทธร้อยแปดวัดแล้วเก็บได้เฉพาะวันมาฆบูชาเท่านั้นจึงใช้ได้ ประกอบกับมวลสารต่างๆเนี่ยแหละฮะชุดนี้ นะครับเราจะไป นะฮะ สร้าง นะฮะ ตึกหน้าถ้ำให้สำเร็จในยุคของเรากันนะครับ อยากได้โควต้าอ่านะครับ คือชุดเนี้ยที่ผมคิดจะทำเนี่ยสวัสดีครับพี่ธนชิตอ่าพี่อันนะ นะครับจะมีปิดตายันยุ่งเนื้อเมกสิทธิ์ รู้ไหมครับว่าปิดตายันยุ่งเนื้อเมกสิทธิ์เนี่ย ถ้าคุณไม่ทำเททีละองค์นะ คุณทำเป็นช่อนะ ร้อยองค์อ่ะจะเหลือแค่สามสิบองค์ ที่ใช้ได้ จะถึงหรือเปล่ายังไม่รู้เลยใครอยากเห็นว่าเมกสิทธิ์เนี่ยทำยังไงนะครับ ผมเล่าให้ฟังคร่าวๆเลย นะครับกลางตำรามาเนี่ย นะฮะ ทองแดงตะกั่วทองเงิน นะนะครับประหลอดนะ ทุกอย่างเนี่ยต้องเรียกหัวใจโลหะแต่ละชนิด ไม่ใช่อยู่ๆเอามาหลอมกันแล้วมันจะศักดิ์สิทธิ์นะครับ ต้องมีคาถากำกับเรียกหัวใจธาตุโลหะแต่ละธาตุ นะฮะ หุงเก้าวันเก้าคืนครับ แค่หุงโลหะเรียกหัวใจให้มีความเป็นกายสิทธิ์เนี่ยเก้าวันเก้าคืน ในพื้นที่นั้นต้องห้ามสิ่งไม่ดีเข้า จึงต้องมีการกั้นสี่ด้าน สี่ทิศ เขียนยัน นะเขียนยันอักขระทุกด้าน พื้นก็ต้องเขียนอักขระเขียนยัน ทั้งหมด และต้องโยงสายสิญจน์ปลุกเสกอธิษฐานจิต นะครับทั้งเก้าวันเก้าคืนนี้แค่ได้โลหะนะครับ ได้โลหะมาแล้ว นะจึงจะต้องมาทำพิธีกรรม นะครับบวงสรวงทั้ง นะฮะบูชานพเคราะห์ อัญเชิญเทวดา นะครับ แล้วตอนที่เท พระเกจิ ก็ต้องนั่ง ล้อมแล้วก็เท นะเนื้อเมกสิทธิ์ของวัตถุมงคลชุดนี้เท ใน นะครับในพื้นที่ที่กั้นสี่ทิศ ไม่มีเทข้างนอก ทุกอย่างต้องทำอยู่ในนะฮะกรอบพื้นที่ นะครับที่เตรียมไว้เท่านั้น มีทั้งเทช่อเททีละองค์ อ่าทั้งหมดทุกองค์ที่ใช้ได้ เทไปหนึ่งช่อ พังไปครึ่งหนึ่งไอ้ที่เหลือหลอมเทใหม่ จน คือต้องบอกว่าแล้วแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้เท่าไหน ก็ใช้ได้เท่านั้น นะแล้วที่เหลือเนี่ย จึงเอามาเทเป็นลูกสะกด สิ่งที่ผมทำไม่ใช่ลูกอม ถ้าเป็นลูกอมอ่ะ มันอาจจะไม่มีเอกลักษณ์ผมทำเป็นลูกสะกดโดยมีแบบพิมพ์ นะครับอ่าอันนี้ผมทำให้เพื่อนๆสบายใจของทุกอย่างต้องเท ในปรัมพิธีนั้นทั้งหมดโดยที่มีพระเกจินั่งปลุกเสกตลอด มันไม่ง่าย ที่จะเอาโลหะธาตุขึ้นมาให้เป็นสิ่งวิเศษ นะเป็นเมฆสิทธิ์แบบโบราณเมฆสิทธิ์เมฆพัด นะครับคุณคุณไปวันที่ยี่สิบสามเนี่ยคุณได้เห็น คุณได้เห็นปรัมพิธีละอ่าได้เห็นการหลอมหัวใจเรียกหัวใจธาตุละเก้าวันเก้าคืน นะครับ ก็ เป็นวัตถุมงคลอย่างสุดท้ายที่ผมจะทำให้แฟนเพจ อ่าจะมีเป็นปิดตายันยุ่ง ไม่รู้ว่าจะได้ถึงสองร้อยองค์หรือเปล่า นะครับแล้วก็มีเป็นปิดตา หน้าเดียวเทแบบถ้วยหนมครกอะครับ อ่าเป็นปิดตาที่เทแบบถ้วยหนมครก ปิดตาเหมือนวัดอนงอะฮะ อันนั้นอันนั้นก็ค่อนข้างจะเกิดความเสียหายน้อย นะก็คือเททีละองค์ วิธีการทำก็คือ เอา ตัวแม่ กดในดินเหนียว อ่ากดในดินเหนียว ทำพันองค์ก็ต้องกดหลุมไปพันหลุมนะครับ แล้วก็หลอมโลหะเท เทเสร็จปุ๊บนะจึงจะนะครับ ทุบดินออกแล้วเอาปิดตาขึ้นมาใช้ได้เป็นแบบโบราณทั้งหมด ผมก็ไม่คิดนะว่าชีวิตผมจะได้ทำผมก็ ถามหลวงพ่อ หลวงพ่อ หลวงพ่อทำได้ไหมเพราะนี่มันเป็นตำรับของวัดถ้ำขุนแผนอยู่แล้วหลวงพ่อขำหลวงพ่อบอกดีดีเลย นะครับก็เป็นวัตถุมงคลอย่างสุดท้ายละนะครับที่ผมจะทำให้แฟนเพจคำว่าสุดท้ายของผมเนี่ยเชื่อไหมฮะ ทุกคนบอก พี่โอ๊ต นะไม่สุดท้ายได้ไหมแต่ผมไม่ใช่นักสร้างพระผมบอกแล้วว่านะครับชีวิตผมนะผมจะทำวัตถุมงคลให้ใช้กี่อย่างแล้วนี่ก็ดำเนินมาถึงอย่างสุดท้ายอย่างเดียวที่ผมจะทำ นะครับนะ นะครับ อ่ะโอเคนะฉะนั้นใครที่อยากจะเห็นนะครับวิธีการทำเนื้อเมฆสิทธิ์ แบบโบราณจริงๆกลางตำราทำจริงๆ ไป นะ วัดถ้ำขุนแผนก็จะได้เห็นนะมันไม่ง่ายที่จะทำให้มันใช้ได้ครับพี่ชายใจพระนะปัจจุบันยังทำอย่างยากใช่เนื้อเมฆสิทธิ์เนี่ยถ้าเป็นเมฆสิทธิ์โรงงานน่ะ มันจะขังยังไงอ่ะ มันไม่ได้เรียกเมกสิทธิ์มันมีแบบเป็นกิโลขายนะครับ มันมันไม่ได้เรียกหัวใจแต่ละธาตุขึ้นมาให้เกิดเป็นคุณวิเศษแล้วจึงมาหลอมรวมกันยากยากมากนะครับยากมาก นะ เมกสิทธิ์สำนักสิทธิ์ไม่มีถูก <laughs> แบบนี้นะครับ ก็ นะ เดี๋ยวดูครับตอนนี้ เอาว่า ทีมงานหลอมเทก็ปวดหัวแล้วครับอ่าทีมงานหลอมเทก็ปวดหัว นะครับ พี่เล็กตอนนี้ผมบอกเลยนะ พอบอกทำเมกสิทธิ์แบบโบราณเนี่ยทีมงานหลอมเทเนี่ยปวดหัวมาก ตอนนี้ต้องให้เขาลองคือใส่ทองคำแท้ครับ ทองคำแท้คือต้องหุง ให้ตะกั่วแตกเป็นขุยตำ ต้องหุงให้ทองแดงแตก นะครับถึงเอามาหลอมรวมกันมัน เอาน่ะใครอยากรู้ว่าเมกสิทธิ์ทำไม จึงมีน้อยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปได้เห็นกันทั้งหมดนะโหแล้วพิธีกรรมอย่างยากมาก อาจารย์เอกกับอาจารย์แขกอาจารย์แขกต้องเขียนยัน ทั้งสี่ด้านเขียนยันที่พื้น นะครับทั้งพระสงฆ์ทั้งฆราวาสต้องเสกเรียกหัวใจคาถาเก้าวันเก้าคืน แล้วตอนที่จะหลอมต้องบูชานพเคราะห์ต้องอัญเชิญเทวดาแล้วต้องมีพระ คุมธาตุตลอด นะทุกองค์ ต้องเท นะครับใน นะครับในกรอบที่ลงยันนี้เท่านั้น มันมันยากถ้าทำให้มันวิเศษจริงๆมันยากปัจจุบันจึงไม่มีใครทำเงี้ย อ่า แน่นอนครับก็ยังไม่รู้ว่าจะใช้ทองกี่บาทนะ นะครับ นะรับจองเมื่อไหร่แจ้งด้วยอยู่ต่างจังหวัดนครศรีนะครับ ผมเคยให้จองไปแล้วหนึ่งครั้ง ใครที่จองแล้วกดหนึ่งมาหน่อย นะครับเนี่ย นะวัตถุมงคล นะครับ หลอมแค่เรียกหัวใจคาถาเก้าวันเทก็ต้องดูเลิกเท อีก อ่านะครับหลอมหัวใจขึ้นมาแล้วนะครับ วันเทก็ต้องดูเลิกเทอีกสนุกครับ นะสนุกเป็นความถ้าผมมีวาสนาทำเพื่อนๆมีวาสนาจะได้ ต้องพอ นะครับแต่ไม่รู้จะพอหรือเปล่านะฮะต้องพอ นะครับ คือ ช่างบอกผมว่าพี่โอ๊ต มันต้องใช้การหล่อเหวี่ยงเข้ามาช่วย พระมันจึงจะไม่เสีย ผมบอกว่า แล้วไอ้เครื่องหล่อเวียงอะ เอาเข้ามาในพิธีได้ไหมล่ะ เขาบอกโอ้โห คุยกันสองวันอะตอนเนี้ยคุยว่า ไม่สวยจะว่ากันไหมอ่าผมต้องบอกงี้ก่อนว่า ไม่สวย จะว่ากันไหม เห็นไหมครับทำไมเมฆสิทธิ์วัดอนงอ่ะ มันจึงสวยมั่งไม่สวยมั่ง ทำไมปิดตาวัดอนงอ่ะมันถึงสวยมั่งไม่สวยมั่ง เนี่ยมันคือคำตอบเลยครับว่าเมฆสิทธิ์ถ้าทำแบบตำราโบราณจริงๆแล้วมันทำมือเนี่ย มันจะสวยไม่ได้ อ่ามันจะสวยไม่ได้ อ่ะใครอยากจอง นะครับยันยุ่งอ่าใครอยากจองยันยุ่ง นะครับผมไม่กล้ารับปากเยอะ นะครับใส่ทองคำแท้นะครับทองคำเนี่ยยังไม่รู้เลยครับว่าต้องใช้จำนวนกี่บาทนะครับ องค์ละ ห้าเก้าเก้าใช่ไหมแอดมินเช็คก่อน อ่า นะครับ คือ พระที่ผมทำให้แฟนเพจใช้ไม่มีศูนย์จอง นะครับก็ เราทำให้ครอบครัวสันขวานเราใช้ อันนี้เป็นครั้งเป็นวัตถุมงคลอย่างสุดท้ายที่ผมจะทำให้แล้วด้วยนะครับ อ่า หาช่างแต่งรอครับ อ่าเชื่อไหมว่าเมฆสิทธิ์เนี่ย แต่งลำบากพอสมควร อ่าแต่งลำบากพอสมควรจองได้อีกไหม นะครับอ่าจองได้อีกไหมนะครับตอนเนี้ย ต้องรอโมเดลนะ ใช่นะครับต้องรอทำแบบ ตัวโมเดลขึ้นมาก่อนเลย นะครับต้องแกะหุ่นตัวแม่ขึ้นมาก่อนเดี๋ยวให้เห็นหุ่นตัวแม่เห็นอะไรเรียบร้อยแล้วเราค่อยว่ากันอ่ะนะ อ่านะครับแอดมินบอกว่า ต้องรอประมาณอาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวจัดการให้ อ่ารอประมาณอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวจัดการให้ อยากจองครับมาอยากจองครับราคาจองคือจะมีเป็นแบบปิดตายันยุ่งก็เหมือนกับอ่าของวัดทอง อ่าเป็นปิดตายันยุ่งแบบวัดทองเนี่ย นะครับ ผมไม่รู้ว่าในในในผมไม่กล้ารับปากเพราะไม่รู้ว่า ช่างบอกแล้วว่าเทร้อยใช้ได้ประมาณยี่สิบองค์ไม่เกิน ไม่เกินสามสิบ เขาบอกเลยนะพี่โอ๊ตเทร้อยองค์เนี่ย ถ้าเป็นเมฆสิทธิ์เนี่ย นะครับจะใช้ได้คือชำรุดไปเยอะใช้ได้ไม่ถึงสามสิบองค์ ผมก็เลยไม่รู้ว่าในเวลาวันนั้นน่ะ มันจะมันจะได้กี่องค์ก็เลยไม่กล้ารับปาก นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหน้าเดียวเทแบบวัดอนงเนี่ยหลังอูมเนี่ย ปัญหาน่าจะน้อยอ่าแต่ถ้าแบบยันยุ่งเนี่ยไม่กล้ารับปากอยากจองอยากจองอยากจองอ่ะ ก็ รออีกเจ็ดวัน อ่ารออีกเจ็ดวัน นะครับแล้วก็เป็นข่าวดี ด้วยนะครับคือในพิธีเนี้ย นะครับ ผมทำ พิมพ์รัศมี อ่า ผมทำนะพิมพ์สี่เหลี่ยม รัศมี นะที่ใช้แล้วชีวิตจะไม่มืดมนเนี่ย ให้ด้วย อ่านะครับผมทำเป็นพิมพ์รัศมีที่ใช้แล้วชีวิตจะไม่มืดมนเนี่ย ให้ด้วย นะครับ โอ้เพื่อนๆคงจะอยากจองแล้วล่ะแต่ไม่เป็นไรครับได้ทุกท่าน ไม่รอให้เห็นหัวหลอมเก้าวันเก้าคืนก่อนก็ยังจองทัน นะครับไม่ต้องซีเรียสกันอ่ะรอแน่นอนอ่ะ นะครับ นะ อ่ะไม่เป็นไรครับ ก็พิธีนี้เมฆสิทธิ์จะมีเป็นปิดตายันยุ่งเป็นสี่เหลี่ยม นะครับเป็นปิดตานะครับหน้าเดียว แล้วก็ลูกสะกด แน่นอนครับลูกสะกดที่ผมทำ นะ มีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร เอาให้ไปใช้กัน นะครับปิดตายันยุ่งแน่นอนครับ เมื่อมีการเรียกหัวใจธาตุจะต้องลงปิดด้วยนะมะพะทะ อ่านะครับการจะทำให้เมฆสิทธิ์อันนี้คุ้มได้ทุกอย่าง ในตัวยันยุ่งนั้นต้องเอกเขาเรียกว่าอะไรนะอักขระทุกตัวต้องมีความหมาย นะครับเดี๋ยวหลวงพ่อ ท่านก็จะวางยันของท่านให้เราแต่ต้องลงปิดด้วยนามพะทะนะครับธาตุทั้งสี่ นะครับโอเคได้กันทุกคนแต่ที่อื่นไม่มีมีเฉพาะในนะครับ ครอบครัวสันขวานเท่านั้นอ่าต้องการมากจริงๆครับต้องการพระปิดตาได้ครับคือ ครั้งเนี้ยผมตั้งใจผมบอกเลยครับว่า หนึ่งคนที่ร่ำรวยอยู่แล้ว ไม่อยากให้ธุรกิจล้ม ไม่อยากให้เกิดอุปสรรคกับธุรกิจของท่าน กับสอง คนที่ต้องการ ที่จะร่ำรวยต้องการโชคลาภ นะนะครับแต่ในโชคลาภนั้นน่ะมันต้องแฝงด้วยการคุ้มครองให้คุณไม่เจ็บไม่ป่วย เนี่ยกันลมเพลมพัดกันสิ่งไม่ดีกันคุณไสยนะกันเจ้ากรรมนายเวรต่างๆนะ ผมตั้งใจทำให้สำหรับ ช่วยทุกคนช่วยนะนะคนที่ร่ำรวยอยู่แล้ว ไม่ให้มีอุปสรรค ต่อ นะครับ ธุรกิจของท่าน กับคนที่ยังไม่มี ได้ไปแล้วจะได้มั่งมี นะครับซึ่งไม่ต้องกลัวครับผมจะทำราคาที่มันจับต้องได้ ถูกที่สุดหลักร้อยต้องได้ใช้ ใช่ปั้นหุ่นทีละองค์ครับนะนะปั้นหุ่นทีละองค์ อ่ะอันนี้แน่นอนครับอันนี้ปั้นหุ่นเทียนทีละองค์คือยันยุ่งเนี่ยไม่ปั้นไม่ได้ครับปั้นทีละองค์นะฮะ ผ้าป่าทำวันไหนยี่สิบสามตุลานะครับเดี๋ยวจะแจ้งนะครับว่าทำยังไงนะครับโอนตังมาอย่างเดียวกับชื่อทางเราจัดพุ่มพระป่าอะไรให้หมดถึงเวลาคุณก็ไปแล้วก็ไปแจ้งชื่อแล้วก็นะรับกระป๋องพระป่า นะ นะที่มีชื่อคุณไปตั้งแล้วก็ถวายกัน นะครับเคยสร้างพระมาก่อนหรือเปล่าครับนะฮะก็เล็กน้อยถึงปานกลางครับประมาณหนึ่งพี่ธานอสอ่านะครับ อ้าวนะสำหรับ วันนี้อ่าแจ้งข่าวดีกันไปแล้วแจ้งงานบุญกันไปแล้ว นะครับเดี๋ยวอ่าเราก็ไปเข้าสู่ จอมพระปิดตาผมเชื่อทุกคนก็อยากได้แต่พี่ผมรับปากไม่ได้เพราะว่ามันทำยากจริงๆคือถ้าใช้เมฆสิทธิ์โรงงาน เข้าเครื่องหล่อเหวี่ยง กี่องค์ก็ได้ แต่มันไม่มัน ผมยังไม่มั่นใจแล้วมันจะศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า เอาแบบ คือถ้าจะศักดิ์สิทธิ์อะ หัวใจแต่ละอย่างอะหัวใจของโลหะมันต้องเรียก หัวใจทองแดงหัวใจทองคำหัวใจตะกั่วหัวใจประหลอดมันต้องเรียกแล้วคนที่จะมาเรียกอะ อย่างหัวใจประหลอดอะก็ต้องคนที่สำเร็จวิชาประหลอดนะครับ มันไม่ใช่ว่าจะเอาใครมาเรียกก็ได้มันยากอยู่แล้วครับมันยากอยู่อ่า ครับอ่านะฮะ โอเค นะครับก็ วันที่ยี่สิบสาม ไปรวมกันแล้วในพิธีวันนั้น ก็จะมีตะกรุดค้ำดวง อ่านะครับในพิธีเนี้ยเมื่อทำ ขึ้นมานะครับในพื้นที่ที่ลงยันที่มีการปลุกเสกเนี่ยนะครับใครที่ไปวันนั้นนะนะครับจะมีการนะฮะ จะมีการทำตะกรุดค้ำดวง คือตะกรุดค้ำดวงเนี่ยวันที่ยี่สิบสามเนี่ยผมบอกเลยครับว่า คุณใช้ได้แค่ชั่วชีวิตคุณนะ ไปบอกวันเดือนปีเกิดนะอาจารย์เนี่ยก็จะลงให้ ลงเลขแทนยันน่ะตามวันเดือนปีเกิดคุณ ตะกรุดค้ำดวงที่ทำให้เนี่ย ใช้ได้แค่ชั่วชีวิตคุณ คือคนอื่นใช้ไม่ได้ อ่าฉะนั้นใครที่มีสิ่งติดขัดในชีวิต นะครับ มีความจำนงอยากได้ตะกรุดค้ำดวง วันที่ยี่สิบสาม นะครับก็นะฮะ อาจารย์เอกทำให้นะอาจารย์เอกทำให้ นะคุณถ้าอยากได้ก็บอกว่าคุณเกิดวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากตรงไหนก็ลงให้ นะใช้ได้แค่คุณคนเดียวนะมันเป็นของเฉพาะ อ่าถ้าคุณนะฮะจากโลกนี้ไปแล้วก็ต้องบอกลูกหลานนะว่าคนอื่นใช้ไม่เกิดผลมันเป็นดวงใครดวงมันนะประมาณนั้น ยี่สิบสามตุลาคมครับยี่สิบสามตุลาคมยี่สิบสามตุลาคมเดือนนี้ครับ อ่า สามเกอเมกสิทธิ์พ่อทาก็สร้างที่นี่ไหมครับไม่ครับคือเรียนจากที่นี่ คือคำว่าเล่นแร่แปรธาตุเนี่ยคือ สะกด นะครับคืออย่างลง นะนามะพะทะเนี่ยอ่าลงโดนะเนี่ยดินเนี่ยก็เรียกหัวใจดิน นะครับดินน้ำลมไฟเนี่ยสะกด ให้เกิดเป็นสิ่งกายสิทธิ์เหมือนหุ่นพยนต์น่ะ หุ่นพยนต์เนี่ยมันแตกต่างจากกุมาร กุมารเนี่ยใช้ดวงวิญญาณที่เกิดแล้ว นะครับเอามาใส่ในดินในอะไรที่เป็นรูปกุมารแต่หุ่นพยนต์เนี่ยไม่มีดวงวิญญาณ หุ่นพยนต์เนี่ย วิชานี้ทำยาก คือผู้ที่สำเร็จวิชาเนี้ยต้องเรียกธาตุดินน้ำลมไฟมารวมกันในซีที่เป็นเสถียรแล้วเกิดเป็นดวงวิญญาณใหม่ ฉะนั้นหุ่นพยนต์จึงมีอานุภาพมากกว่ากุมาร นี่แหละครับ แล้วไม่ใช่ว่าสะกดดินน้ำลมไฟได้เป็นดวงวิญญาณแล้วมันจะเอามาเกิดให้เป็นหุ่นพยนต์ได้มันยังไม่ใช่แค่นั้น มันต้องมีการเตรียมของในพิธี เจ็ดใบรู้นอนเจ็ดใบไม่รู้นอนอันนี้สำคัญ เจ็ดใบรู้นอนก็คือใบที่แตะแล้วหุบเช่นใบกระเฉดใบไมยราบ ใบต้นไม้ที่เวลาตอนเย็นมันสลดนะครับ นี่คือเจ็ดใบรู้นอนเจ็ดใบรู้ตื่นนะนะครับก็ใบหูกวางใบมะม่วงใบที่มันไม่หุบอ่ะ มันเหมือนกับว่า ตื่นได้นอนได้เจ็ดวันเจ็ดคืนก็เหมือนชีวิตของคนจริงๆอ่ะ นะครับนึกอะไรไม่ออกนึกถึงพระพิฆเนศอ่ะตอนที่จะหาเศียรมาสวมอ่ะ ทำไมต้องกำหนดว่าเป็นสัตว์ที่ตายวันนี้ไปทางทิศนี้ไม่งั้นมันก็ใช้ไม่ได้เรื่องศาสตร์พระเวทมันเป็นศาสตร์ที่ถ้าคุณรู้แล้ว มันศักดิ์สิทธิ์นะ มันไม่ใช่อยู่ๆจะเอาอะไรมาแล้วทำให้มันเกิดเป็นสิ่งวิเศษได้มันไม่ใช่ นะครับมัน <laughs> มันยากพอสมควรละนะฉะนั้นนะครับใครที่จะเรียน วิชาสะกดธาตุหรือเรียกธาตุก็ต้องมาเรียนที่ถ้ำขุนแผนปู่ไข่วัดเชิงเรียนเรียนที่นี่ครับ แล้วปู่ไข่วัดเชิงเรียนกว่าจะเรียนสำเร็จใช้เวลาถึงหกปีกว่า คุณไปอ่านในประวัติปู่ไข่วัดเชิงเรียนเลยนะว่ามาเรียนกรรมฐานที่สำนักถ้ำขุนแผนเนี่ยถึงหกปีนะจึงจะสำเร็จออกไปพ่อทัพวัดอนงนะครับที่นี่พ่อเปิ่นเนี่ยหายไปเนี่ยนะครับหลายปีก็อยู่ในถ้ำขุนแผนนี้พ่อเต๋ก็มาเรียนที่นี่ นะครับอ่ะ นะฮะถ้าไปวันนั้นคงจะได้เล่าอะไรให้ฟังกันอ่ะอย่างในวันนี้ก็คร่าวๆเล่าให้ฟังพอประมาณ อุปชากิ่นวัดไหนก็นี่แหละครับนะวัดถ้ำขุนแผนนี่แหละฮะ ครับผมอ่า ไปวันนี้ไปดูว่าได้อะไรกันมาบ้างนะ